ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนวันนี้พามาชมอีกหนึ่งแปลงที่ต้องการที่จะขาย พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลหนองกีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี อยู่หน้านิคมอุตสาหกรรมกบินบุรีเลยนะครับตรงนี้แปลงนี้ จากตรงนี้ออกไปถนน304ฝั่งขา ขึ้นไป นครราชสีมานะครับโคราช ประมาณ160 เมตรนะเป็นทางคอนกรีตออกไป ที่ดินที่ต้องการที่จะขายอยู่ด้านหลังธารานะครับเนื้อที่2ไร่เต็ม โฉนดคุดแดง ติดถนนสาธารณประโยชน์2ด้านนะครับ หลักสี แดงๆตรงนี้นะครับ ยาวไปฝั่ง ติดกับสวนอ้อยของชาวบ้าน นะและก็จากตรงนี้ไป ถนน อีกฝั่งหนึ่งนะครับ กว้างประมาณ25 เมตร นะครับที่ตรงนี้เลยนะครับที่ต้องการที่จะขาย2ไร่เต็มเลย ตรงนี้ ข้างในนี้เป็นโครงการบ้านจัดสรร เป็นรีสอร์ท ห้องพักห้องเช่านะฮะตรงนี้ ไฟฟ้าน้ำประปานี่พร้อมเลย นะครับมาจนถึงตรงนี้นะครับ25 เมตร จากถนนเส้น304เข้ามานะครับมาถึงตรงนี้ นะ ระยะทางประมาณ160 เมตร ตรงนี้หน้ากว้างไปถึงเสาแดงๆเมื่อกี้นะเสาหลักเสาหลักหมุดนะฮะประมาณ25 เมตร นะและก็จากมุมนี้ไป ที่ตรงนี้เมื่อก่อนนะครับให้เช่า2 ไร่ตรงนี้ นี่ถนนกว้างประมาณ6 เมตรนะครับที่ธาราเดินอยู่ตรงนี้ เป็นทางหินคลุกอยู่เลย ที่ตรงนี้ไม่ต้องถมมากนะ แค่ ปรับระดับขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะก่อสร้างได้เลย ถ้าท่านทำบ้านขายแปลงนี้ก็เหมาะนะครับเพราะว่า ด้านหน้าฝั่งตรงข้ามถนน ฝั่งตรงข้ามแปลงนี้นะครับ ก็เป็นนิคมอุตสาหกรรมกบินบุรี นะพี่น้องในนิคมอุตสาหกรรมกบินบุรีเนี่ย นะครับ มาซื้อแน่นอนเป็นลูกค้าของท่านแน่นอนนะ หญ้าขึ้นสูงทีเดียวนะครับ รถไถดันนะฮะแป๊บเดียว ฝั่งนี้ จะกว้างกว่าฝั่งที่ออกไปถนน304นะฮะ ฝั่งนี้ประมาณ30เมตรนะฮะจากหลักหมุดตรงนี้ไป จนถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ประมาณ30เมตร นะครับข้างๆก็เป็นห้องพักห้องเช่า นะครับเป็นรีสอร์ท นี่มาจนถึงตรงนี้เลย นะตัดเข้าไปชนกำแพงของ อีกเจ้าหนึ่งนะฮะ จากตรงนี้ไปประมาณ30เมตร ฝั่งนู้นก็จากฝั่งนู้นไปจนถึงหลักสีแดงนะครับก็ประมาณ95เมตรเช่นกัน นะจากที่ธารายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปจนถึง แยกนะฮะทาง เมื่อกี้นะครับก็ประมาณ95เมตร2ไร่ นะที่เต็ม2ไร่โฉนดคุดแดงนส.4 จเลยนะฮะตรงนี้ ราคายกแปลงนะครับ 4,450,000 บาท นะ 4,450,000 ตรงนี้เหมาะพัฒนาเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นห้องพักห้องเช่า ทำบ้านขาย นะไฟฟ้ามีแล้วเรียบร้อยประปามี นะเหลือแค่ท่านมาถมปรับระดับ แล้วก็สร้างบ้านขายได้เลยตรงนี้ เดินทางเข้าออกสะดวกห่างถนน304เพียงประมาณ160เมตรเท่านั้น นะ จากตรงนี้ไปตลาดนะฮะอุดมสุขกบินบุรี นะ อบต.หนองกีบประมาณ 1.5 กิโลเมตรนะจากตรงนี้ไปนะจากแปลงนี้ไป ตลาดนี้แป๊บเดียวถึงนะ แล้วก็จากตรงนี้ไป กรุงเทพมหานครนะครับถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณ160กิโลเมตร แล้วก็ไปชลบุรีก็ระยะทางประมาณ160กิโลเมตร เช่นกันนะตรงนี้แปลงนี้ ทำเป็นโกดังก็ได้นะครับสำหรับท่านใดที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมกบินบุรีที่ต้องการที่ดิน เก็บของเก็บ part เก็บอะไรนะฮะตรงนี้แปลงนี้ก็ลองแวะมาชมได้ เมื่อก่อนนี้น่าจะให้เช่าเป็นแคมป์คนงาน นะ สังเกตเห็นว่าจะมีบ่อ ซีเมนต์อยู่ฝั่งนู้นนะฮะ บ่อซีเมนต์ และก็ตรงนี้จะเป็นลานปูน น่าจะตั้งแคมป์นะฮะตรงนี้4,450,000 ราคานี้พร้อมโอนนะครับ2 ไร่เต็ม ทำบ้านขายได้สบายเลยนะฮะตรงนี้ จองหมดเร็วแน่นอน หนึ่งแหละครับแหล่งอำนวยความสะดวก พนักงานในอุตสาหกรรมกบินทร์บุรีนี่ นะครับแล้วก็ไปตลาด โคกอุดมนะฮะ เขาเรียกว่าตลาดอุดมสุขกบินทร์บุรีนะฮะ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้น ฝั่งนี้จะ slope ลงนิดเดียวนะฮะ ท่านต้องได้ถมขึ้นเพื่อที่จะให้ระดับฝั่งนี้เสมอกับฝั่งที่ ธาราเดิน มาตรงที่บริเวณรกๆตรงนี้นะฮะ ท่านใดที่กำลังมองหา ที่ดินเพื่อพัฒนาอสังหาเป็นบ้านเดี่ยวบ้านทาวน์เฮาส์ ทำห้องพักห้องเช่าทำอพาร์ตเมนต์ลองแวะมาชมได้นะครับแปลงนี้ ธาราการันตีว่า จองหมดเร็วแน่นอนนะฮะราคา 4,450,000 บาทตรงนี้แปลงนี้ นะครับหลักเขต ลืมให้ดูรูปแปลงนะครับเดี๋ยวธาราให้ดูรูปแปลงก่อนอีกทีหนึ่งนะ ไหนๆก็เดินมาทั่วแล้ว นี่ นะครับรูปแปลง ธาราเดินจากจุดนี้นะฮะ ฝั่งจากจุดนี้ออกมาเนี่ยจะเป็นถนน304ประมาณ160เมตร นะฮะจากจุดนี้ออกมานี่แล้วก็จากจุดเสา หลักสีแดงๆนะครับตัดไปบริเวณ แยกตรงนี้25เมตรนะแล้วก็ ยาวตามถนนสาธารณประโยชน์เข้ามา95เมตรนะด้านท้ายแปลงที่ชนกับของอีกแปลงหนึ่งนะฮะเป็นห้องเช่าตรงนั้น ประมาณ30เมตรนะฮะ ลักษณะแปลง นี่ท่านใดสนใจนะครับติดต่อธาราเข้ามาได้เลยนะฮะ นี่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 เลยฮะให้ดูรูปแปลงไปด้วยเลยนะฮะ นี่2 ไร่เต็ม นะเบอร์โทรธารานะครับ 0860188856 0860188856 ทำบ้านขายนะฮะตรงนี้ พี่น้องในนิคมอุตสาหกรรมนะครับถ้าทำราคาแบบ ล้านกลางๆล้านปลายๆเนี่ยนะครับมีศักยภาพ ในการยื่นซื้อแน่นอนนะฮะยื่นสินเชื่อ นะครับ ครับถ้าท่านใดสนใจนะครับพื้นที่2ไร่เต็มตำบลหนองกี่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี อยู่ฝั่งตรงข้ามกับนิคมอุตสาหกรรม กบินบุรี ห่างจากถนน304ประมาณ150 160เมตร150 160เมตรนะฮะประมาณนี้นะฮะเฉลี่ย ติดต่อธาราเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 0860188856 อยู่ตรงนี้ก็เป็นชุมชนอีกหนึ่งชุมชนนะฮะที่สามารถพัฒนา พื้นที่ตรงนี้ ขายได้นะฮะพัฒนาสังหาขายได้ ครับธาราสังหาปราจีนนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ช่องธาราสังหาปราจีน อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามธารา เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ธาราสังหาปราจีนขออวยพรให้ทุกท่านนะฮะมีความสุขความเจริญ ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องมีลูกค้ามากมายนะครับมาสนับสนุนกิจการของท่านทั้งภายในและก็ภายนอกประเทศ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับเงินไหลนองทองไหลมาอย่างต่อเนื่อง ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ